ฮันแน่ตอนนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ของพวกคุณเนี่ยพังเรียบร้อยแล้วถ้าอยากให้เป็นเหมือนเดิมเนี่ยกดไลค์กดติดตามผมซะแล้วมันจะเป็นเดิมโอเคไปละค่ะมวยหนีไว้หนี
เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียงคนเดียว
วู้
อุ้ย
บราโว
โอ้โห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 โคตรสุดโคตรสุดโคตร
โอ้ย อุ้ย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 
อุ้ย
สุดเลยโคตร
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โคตรเพราะเลยเอ้ยเอ่อเอ่อคุณผู้หญิงครับอ่าอ่าน้องไม้ครับผมมีดอกไม้ให้ครับผมอืม
อ๋อขอบ
โอ้โหให้ดอกไม้คนอื่น
คุณค่ะ
อ่าอ่าครับ
ด้วย
เออเออเออ
หลบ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 ไปไปไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ่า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 
อ่ะ
โอ้โห
อ่าอ่า
นี่ครับซองดอกไม้สองดอกสำหรับคุณผู้
เออ
มึงใครเนี่ย
หญิงครับ
โอ้โหสองดอกโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้
หลบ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 
นะ
โอ้
โอ้ขอบคุณค่ะ
พวกมึงอะฟังฟังพี่นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อา
พวกมึงยังจีบสาวไม่เป็น
ฮะ
อุ้ย
เว้ยพวกมึงกระจอก
อุ้ย
คำว่าจีบสาวอะมันต้องทุ่มเทนะเว้ยมึงเข้าใจปะ
ตรงนี้ช่อใหญ่แน่นอน เฮ้ย
มึงดูพี่เป็นตัวอย่าง
ช่อใหญ่แน่ๆอ่า
แล้วมึงจะได้แฟนแน่นอนเว้ยดูไว้
อ่า
ดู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 เงียบๆดูนะ
อ่า อ่าอ่า
<coughs> น้องไมค์ครับโอ้ยสะดุดความ
ฮะอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
รักเอาไปเอาเอาไปเลยครับ
หัวแตกวะน่ะ
โอ้พี่พี่โอ้พี่พี่
โอ้โห
<coughs> โอ้
หัวแตกไหมหัวแตกไหม
โอ้
ไม่ไม่ไม่หัวแตกครับไม่หัวแตกครับความรักสำหรับพี่อ่ะมันหวานฉ่ำมากกว่าอันนี้พี่จะหัวแตกครับโอ้
หัวแตกไหม อ๋อ
โอ้ยขอบคุณนะคะแหม
พี่ปลูกมาเจ็ดเจ็ดเจ็ดปี
เกิน
อ๋อ
เพื่อหนูคนเดียวครับ
โอ้โห
โอ้โหเกิน
อุ้มไหวได้ไงวะ
เมื่อกี้พื้นมันลื่นเมื่อกี้พื้นมันลื่นใช่ไหมคะพี่
เพิ่งรู้จัก
อ๋อใช่ครับมันแบบว่าโอ้ยสะดุดความรัก
อันนี้ค่ะมาเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูถูให้มา
โอ้ย โอ้ยเป็นไม้ม็อบถูด้วย นั่นแหละครับก็แบบ
โอ้เกินไปโอ้
วันนี้วันนี้น้องไมค์ก็ร้องเพราะมากเลยนะครับแต่ขออนุญาตขออนุญาตเสยผมนิดนึงครับผมนั่นแหละขอบคุณน้องไมค์
อืม อ๋อ
ในใส่ผม
มากครับ เสยผมครับผมมีแค่นี้แหละครับขอเสยนิดนึง
ฮะ
นะครับก็
อืม
น้องไมค์เป็นแบบเหมือนนางฟ้าที่ตกลงมาจากนรกนะครับอะไรเงี้ยเอ้ยสวรรค์สวรรค์ครับสวรรค์ใช่ครับพี่
อืม อะฮะอะไรนะ อ๋อ
<laughs>
พี่พูดผิดครับจาก
อ๋อ
อ๋อ
สวรรค์ใช่
ตกลงมาเอาหน้าหน้าลงพื้น
อ๋อ
ใช่ครับลงพื้นหน้าบุดบี้เลยน่าเกลียดอะไรของมึงเนี่ย
อะไรอะ
ไอเฮียมึงพูดน้องไมค์กลุ่มนี้ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวกู
ยอ ย
ยับแม่งเลยน้องไมค์เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
เออ
อ๋ออ๋อ
ลุงโลกจิตไปดมที่เขานั่งอีกไอเวรตะไล
อะไรอะกูง่วง
ไม่จริงครับถ้าสำหรับน้องไมค์เนี่ยพี่พูดเลยว่าน้องไมค์เนี่ยเป็นสาวที่สวยที่สุดที่พี่เคยเจอมาทั้งชีวิตเลยจ้ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ่คะแหม
นี นี่พวกมึงดูวิธีการจีบสาวอ่ะเดี๋ยวกูสอนน้องดู
เมื่อวานเมื่อวานมันเป็นคนนี้นี่พี่
อ่าอ่าอ่า
เอ้ย
อ่าเออเมื่อวานน้องหัวส
เออ
คนนี
ีม่วง้นะ
ม่วงอะไรมึงตาบอดสีมึงตาสีม่วงไงน้องไมค์เชื่อมัน
เออ
แล้วน้องมีนาล่ะ
นะจ๊ะคนสวยของพี่
เอออะฮะอะฮะอ๋อ
น้องมีนาอะไร มีนาอะไร
ไม่มีนาคม
โอ้ย
โอ้โฮ
ไม่ไม่มีนาคมไงวันเกิดน้องไง
โอ้โฮ
อุ้ยไม่ใช่ครับเมื่อกี้พี่ไม่ได้ชักอะไรนะพี่ชักความรักให้หนูคน
เออ
อ๋ออ๋อ
เดียวปิ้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 ว
แหม
ครับ
อื้อฮือ
<laughs> ใช่ครับนั่นแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวอ้าวหาย
เดี๋ยวเอานู่น <chuckles>
อ๋อ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงก็ตีเนียนเก
ตาบอดิ
นนั่นแหละ
ตาบอด
เอ้ยมึงเล่นอะไรเนี่ยมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
อ่า
ฮะอะไรไอ
เออนั่นแหละเดี๋ยว พี่ว่า เดี๋ยวพี่จะชวนน้องไม้เนี่ยไปแบบ
ไปไหนคะ
เดี๋ยวจะไปอาฮันนีมูนสองคนดีไหมจ๊ะ
อ๋ออ๋อจะจะดีเหรอคะพี่แหม
โอ้โหเล่นตัวซะด้วยอีสัตว์
แม่
อ่านั่นแหละนั่นไม่เป็นไรดีกว่าไม่เป็นไรดีกว่านะ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรอ๋อ
<laughs> อ๋อไปใช่ไหมจ๊ะโอ้โหดีเลยจ้ะ
ใช่
นั่นแหละเดี๋ยว
ไปด้วยได้ไหม
ไม่
ไม่ต้องเสือก
<laughs>
อ๋อ
ไว้สมแบบหน้าไว้
เขาจะไม่พาไปหรอกนั่นแหละนั่นก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านเถอะนะเออนั่นแหละ
อืม
นะ
โฮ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 
อุ้ย
เอ้า
โอ้ยอะไร
โฮ
อืม
โฮโฮโฮ
โฮ
ใครโหเฮียอะไร
ตัวอะไร เออตัวอะไร
Merry Christmas หนุ่มๆสาวๆ
พี่แขกไม่ได้รับเชิญอ่ะเอาปืนมาดิ
เฮ้ย
อุ้ยใจเย็นเอาอยากเป็นซานตาคลอที่
อ๋อ อ๋อ
Merry Christmas
เขาจ้างมาก็ได้
อ๋อ
Merry Christmas
อาจารย์อะ
ประเทศไทยประเทศไทยมีซานตาคลอสด้วยเหรอ
มีใครอ๋อไม่ใช่ อานี่จะออกมาแจกของขวัญ
นี่ดิ โอ้เขาจะของขวัญด้วย
อุ้ย อุ้ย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 เขาใจเหรอ
เออเอาไปเลยโอ้โหไม่
จริงเหรอ
อุ้ยอุ้ย
ต้องกราบขนาดนั้นก็ได้ลูก
อุ้ยอุ้ยขอบขอบขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
ส่วนของเองเอาไปเลย
ครับ
ฮะไม่ใช่ฮาโลวีนนะลุง
อืม โอ้โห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 
มันมันมันคิดมาอ่ะ
เออ
ไปไหนแล้วน่ะ
อ้าวเอาแล้วพวกมึงได้อะไรได้ของของขวัญเหรอ
กล่องของขวัญดี
อ้าว
ได้อะไรเออเปิด
พี่ชายนี่ไง
อ้าวแล้วทำไมพี่ได้อันเนี้ย
ไหมลองลองเปิดไหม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 
ไม่รู้อ่ะโอ้ยอาจ
เออลอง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 
เปิดไหม
มันมัน
กล่องเปล่าหรือเปล่า
กล่องแบบใหม่เปล่ากล่องสีขาวนี่
กล่องเปล่าเปล่า
ลองลองเปิดดูดิลองเปิดดูดิ
ไม่ไม่ไม่อย่าเลยดีกว่าพี่ชาย อะไรอะได้แอม
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วนั่นน่ะ
นั่นได้อะไรอ่ะแล้วทำไมกูได้หัวกะโหลกอ่ะเอ้ยไอ้เก๋นี่มันบ้าอะไรกับกูเนี่ยมันไม่ชอบหน้ากูเลยไง
ฮะ
ไอ้หำ
เออ
อืมพ่อหนุ่มหัวกะโหลก
อืม
เออเชี่ยกวนตีนนั่นเนี่ยกูไปย่ำหน้าแม่งไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเจอ
ไม่เขาเขาหลงเขาหลงวัดหรือเปล่า
เออแบบว่าที่มัน
เออ ไม่แต่เขาก็ให้ทุกคนเป็นไอ้นี่หมดนะคริสต์มาส
เออใช่ไหมแต่เขาให้พี่แปลกๆว่ะอุ้ยน้องใหม่พี่กลัวจัง
เฮ้ยตาตาตา
อ๋อโอ้
เลย
วัว
โอ้โอ้ไม่เป็นไรพี่ชายเนาะ
โอ้ยจะอ้วก
อะไร
เฮ้ยกลับบ้านดิกลับบ้านดิ
เออ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกลับบ้านดิกลับบ้านดิ
บ้านดีกว่าวะ
เออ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 
กลับบ้านดิกลับบ้านดิ
เออไป
เออ
อยู่ให้รู้
ไปไหนก็ไป
เออเออเออ
อยู่อยู่
ไปแล้วไปแล้วไป
ไป
รู้เรื่องดิ
แล้วไปแล้ว
ไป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 เจอกันเจอกัน
โอ้
นั่นแหละเดี๋ยว
พี่ธีระวังแม่โตทำนะ
เออแม่โอ้โห
อุ้ย
บ๊ายบาย
โตแล้วไอ้เหี้ยแม่ไม่โทรตามแล้วไอ้สัตว์นั่นแหละมาเดี๋ยว
สักพักโทรมาทำไงคะเนี่ยอ๋อ
ไม่เป็นไรพี่ว่าหัวกะโหลกเขาอาจจะหยิบผิดมาหรือแกล้งก็ได้จ้ะอะไรเงี้ยพี่ก็
อื
คิดในแง่บวกไว้นะเพราะว่าชีวิตนี้แค่มีมาอะไรชีวิตพี่ก็ดีขึ้นไปหมดแล้วใช่
ม โอ้ขนลุกเลยพี่ชาย
มันแบบว่า มัน มันแบบ very good อะ
แบบเอออ๋อ
มันแบบ very good อะไรเงี้ยนั่นแหละเดี๋ยวพี่ว่าเราไปกินเอ่อกินข้าวบ้านพี่ดีกว่าเนาะแม่พี่ทำกับข้าวอร่อยมาก
อืม อ๋อจะดีใช่ไหมเนี่ยพี่อืมมันจะดีใช่ไหมเนี่ยอืม
อุ้ย โอ้ยไม่เป็นนั้นไม่เป็นไรดีกว่า
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวน้องไปด้วยก็ได้เนาะเออใช
อ๋อจะไปใช่ไหมอ๋อได้จ้ะ
่
นั่นแหละเดี๋ยวพี่ขอเรียก Grab ก่อนนะจ๊ะ
Grab เลยค่ะ
ใช่จ้ะเดี๋ยวพี่ขอเรียก Grab ก่อนนะ
สายพี่ชาย
ฮัลโหลครับฮัลโหลไอ้หนุ่มนั่นแหละครับลุงเดี๋ยวผมอยู่โรงเรียนนะครับลุงลุงให้แม่เออปล่อยรถสปอร์ตมาแล้วผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรถกลับบ้านไปกับสาวๆครับลุง ได้เลยจ้ะหนุ่มเอารถคันสีอะไรสีแดงจ้ะลุงสีแดงจ้ะแดงมืดหรือแดงสว่าง
มีแดงมืดแดงสว่างซะด้วยไหม
แดงสว่างจ้ะลุงสว่างน้อยหรือสว่างแสด
อะไรวะน่ะ
อะไรก็ได้ลุงอะไรก็ได้ที่มันขับได้ลุงไอ้ลุงมึงถามเฮียอะไรแยะเนี่ย อะไรก็ได้ เออเฮ้ยหงุดหงิด
ไม่ต้องเอาแล้วมั้งน่ะรถแม่
ไปไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวพี่คุณเขาแล้วเดี๋ยวพี่พี่ว่า
อา
เรากับรถเมล์ดีกว่าเนาะ
อ๋อ
สปงสปอร์ตต้องนั่งหรอกพี่ว่าหนูก็ไม่ติดหรูหรอกนะหนูก็น่าจะเป็น
โอเคเลย เออ อา
ผู้หญิงน่ารักมุตมิอะเนาะก็แบบไม่คนไม่เรื่องมากใช่ไหมล่ะจ๊ะ
อืม อืมอืมอะโอเค
นั่นแหละเนาะมันก็จะ perfect ทุกอย่างเลย
ได้อยู่
ไป
ได้อยู่แหละเนาะพี่ชายอาไป
เดี๋ยวพี่จูงมือหนูกลับบ้านเดี๋ยวจ้ะไป
อา ๆ ๆ ไปๆๆ
อุ้ยสะดุดล้มอีกแล้วอุ้ย
ๆ อื้อฮือ
แม่ถูกที่ซะด้วย
แม่ ไม่เดี๋ยว
โอเค
ๆอา
ไปกลับบ้านเถอะจ้ะ
โอเคครับ
พี่ชอบจริงๆเลยกับการสะดุดล้มแบบเนี้ยอุ้ยเฮียแม่มึง
โอ้โหโหข้ามีของขวัญให้กับคนคู่รักอย่างพวกเจ้า
อุ้ยไอ้แก่มึงยังให้หัวกะโหลกกูเมื่อกี้อยู่เลยกู
หือ
เอ๊ะ
ตกใจอยู่เลยเนี่ย
เขาเรียกว่าน้ำอภิเษก
น้ำ
นะ
น้ำสำหรับ
น้ำ
อภิเษก
คู่รัก
อภิเษกอุ้ยจะแต่งมันเหมือนจะแต่งงานวะ
นั่นแหละ
จริงไหมล่ะเนี่ย โอ้
งงปะล่ะงงไหมงงไหม
อภิเษก เออไม่
งั้นเอาไป
อาเออ
เออเออ
กินอ่า
อันนี้ อา
นี่ของเอง
โอ้ยทำไมน้ำมันแตกต่างกันนะลุง
อ่ากินเลยกินเลยแล้วลุงจะบอกให้ฟัง
โอ้ยลุงทำไมน้ำมันรสชาติแปลกๆเนี่ย
ว่าน้ำที่ว่าน้ำที่หนูนั่นกินนะเป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
น้ำของเองอ่ะมันเป็นเลือด <laughs> ไปแล้ว
ฮะ
น้ำเลือดเออ
<laughs> พี่ชาย โอ๊ย โอ้ โอ้โฮ เดี๋ยว ๆ ๆ
เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมเธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมรู้ตัวบ้างไหม